อยากทำอะไรอย่ารอนาน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ พูดจาเพราะๆกับครอบครัว คอยให้กำลังใจในยามทุกข์ยาก เลิกโทษตัวเองและให้อภัยคนอื่น เพื่อก้าวผ่านเรื่องร้ายๆในปีที่ผ่านมา ปัญหาที่ผ่านเข้ามา เวลาจะพาให้ผ่านออกไป จะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง ทำชีวิตให้ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ไม่คิดมากกับทุกเรื่อง จนกลายเป็นภาระ มองโลกตามความเป็นจริง ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต มีความสุขกับสิ่งที่มี เลิกเปรียบเทียบชีวิตของตนเองกับคนอื่น หัวเราะเมื่อมีโอกาส ร้องไห้ถ้ามันไม่ไหว เพื่อให้ชีวิตมันสมดุล อย่าจมกับอดีต อย่ารอกับสิ่งที่ไม่มีวันหวนคืน อย่ากลัวกับความผิดหวัง เพราะมันทำให้เราเข้มแข็ง อย่าสิ้นหวัง เพราะมันทำให้เราอ่อน หายใจลึกๆ ค่อยๆมองไปข้างหน้าอย่างมีสติ ขอให้เดินไปข้างหน้า แม้ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปแบบไหน เจอทางแยก ขอให้ตัดสินใจ หากทางที่เลือกมันยังไม่ใช่ แยกต่อไปอาจเป็นทางของเรา พักผ่อนกายใจ นอนตื่นสายๆสักวัน หาอาหารอร่อยๆกิน ไม่ดิ้นรนจนเกินไป เดินทางท่องเที่ยวไปในที่อยากจะไป ให้เวลากับตัวเอง ให้รางวัลกับชีวิต ใช้เงินดูแลสุขภาพให้มากกว่าซื้อของฟุ่มเฟือย ในปีที่ผ่านมา แม้จะเจอปัญหา แต่เราก็ผ่านพ้นมันได้ จึงไม่มีอะไรที่จะน่ากลัว ถ้ายังหายใจอยู่ เรายังเข้มแข็งพอสำหรับทุกๆปัญหา ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา สิ่งดีๆเก็บไว้ สิ่งร้ายๆเป็นบทเรียน ความหมายของชีวิตคือ การมีบ้านให้เราได้กลับ มีคนที่เรารักรออยู่ ได้พูดถึงเรื่องราวเก่าๆกับเพื่อนในวัยเด็ก สำหรับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไม่มีของขวัญ อะไรที่ล้ำค่า เท่ากับเห็นหน้าลูกหลาน ลดเวลาเล่นมือถือ เพิ่มเวลาคุยกับคนในครอบครัวดีกว่า อยากทำอะไร อย่ารอนาน เพราะเราไม่รู้ว่า เรายังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ คนผู้มีสติ มีความเจริญทุกเมื่อ